กะอยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ ทุกฝ่ายคาดการณ์ได้แม่นยำ แต่เรื่องของราคานี่สิ มันมีความแม่นยำมากกว่า และเกินคาดกว่าทุกฝ่ายที่จะคาดไว้นะครับ ทั้ง spot ทั้ง future โดยเฉพาะ future เนี่ย ถือว่าต้องใช้กลืนพอสมควร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้าคือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมในค่า CPI 9.1 นะครับ จากที่เขาเก็งเอาไว้ที่ 8.8 ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคนรู้อยู่แล้วว่าค่าเนี่ยจะต้องเกินนะครับ ค่าเงินเฟ้อเนี่ยต้องเกินแน่นอนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็ปาเข้าไปเท่าไหร่ 8.6 มั้งนะครับ ประมาณนั้นนะ มันเกินแล้วนะครับ มันมาถึง 9.1 และมันสุดกู่แบบไม่กลับแล้ว ทุกคนรู้หมด แต่เรื่องของราคานี่สิ ทุกคนไม่สามารถคาดการณ์ได้ ผมเชื่อนะว่าฟิวเจอร์หลายคนนะครับ แทงลง แต่ปัญหาคือมันมีจุดกลับตัว test ที่แนวรับนะครับของ Bitcoin ประมาณ 18,000 นะครับ แล้วก็มีการกลับตัว เอาละเราเห็นตรงนี้แล้วว่ามันมาแน่นะครับ และอันนี้จะเป็นบททดสอบแรก และในช่วงปลายเดือนนี้ประมาณ 26 กับ 27 กรกฎาคมจะเป็นอะไรที่ต้องรับศึกหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นอย่าประมาทเป็นได้ทั้งสองทาง หมายความว่าทั้งขึ้นทั้งลง บางทีอาจจะไม่ลงก็ได้ อาจจะขึ้นไปก็ได้ เพราะทุกคนก็คาดอยู่แล้วนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะต้องมีการเพิ่มแน่ และการที่ครั้งนี้นะครับ มันเลยกว่าเกณฑ์ขึ้นไปเนี่ยทำให้นักวิชาการหรือนักกูรูหลายคนเนี่ยเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่า ดอกเบี้ยเนี่ยครั้งนี้ต้องขึ้น 0.75% นะครับ มีการปรับขึ้นอีกแน่นอน และครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เกินคาดมากในเรื่องของราคาของ Bitcoin นะ เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยมันลงไปเทสที่ 18,000 นะครับ แล้วมันก็กลับขึ้นมาประมาณ 19,400 500 เนี่ยประมาณนี้นะครับ และก็เหรียญต่างๆก็เริ่มมีการขยับขึ้นนะครับ ทั้งการซื้อทั้งการขายก็พอๆกับ Bitcoin นะครับ แต่ก็จะมีเหรียญอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ที่พิเศษหน่อยก็คือ Shibdog เนี่ยราคาค่อนข้างนิ่งนะครับ โดยที่เหรียญต้นน้ำอย่างชิโนบิหรือชินจาก็ร่วงนะ ไปถึงประมาณ ประมาณ 6,000 ด้วยนะบางกระดาน นะครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับว่าแนวโน้มเนี่ย ถ้า บิตคอยน์ครั้งหน้านะครับเจอเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ผมว่ามันคงไม่ใช่เป็นการแพนิค ธรรมดานะแต่มันเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับคือ วาฬก็พยายามที่จะเล่นให้ตัวเองได้เปรียบที่สุดนะครับคือทั้งเล่น spot ทั้ง future นั่นแหละให้ตัวเองได้เปรียบที่สุดในการซื้อนะครับและการเทขายลงไป ผมเชื่อว่าทุกคนพอรู้อยู่แล้วนะครับและครั้งหน้าจะอ่านได้ยากกว่านี้อีกเราก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป เอาแหละเดี๋ยวเราไปฟังข่าวของ LUNA หรือ Terra ด้วยกันนะครับ เอาแหละนะครับณเวลาที่ผมทำอยู่ตอนนี้ เรื่องของ USTC นะครับ ก็ร่วงลงไปนะครับประมาณ 3,000 ไปปลายนะ สัก 3,700 3,800 3,900 เนี่ยแหละนะครับ ที่ 0.0 3,700 ถึง 3,900 นะครับแล้วแต่กระดาน แล้วก็เรื่องของ LUNA Classic นะครับก็ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 8,000 ไปปลายๆนะครับหรือ 9,000 ต้นๆนะครับตอนแรกก็ลงมาถึง 8,700 ที่ 04 ตัวนะครับแล้วก็กลับขึ้นไป ชั่วคราวที่ 9,300 นะครับหรือ 9,200 9,100 เนี่ยแหละนะ เอาแหละเราเห็นตรงนี้นะครับว่า สถานการณ์นี้เราเห็นแล้วว่ามันเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นครั้งหน้า ถ้ามีการประชุมของ FED เกิดขึ้นนะครับคือหมายถึงว่ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เตรียมรับแรงกระแทกไว้เลยนะครับตอนนี้ ถ้าช้อนไม้นี้ได้ก็ช้อนนะครับเพราะเราไม่รู้ว่า เหรียญ USTC กับ LUNA Classic จะมีการพุ่งขึ้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ปลายเดือนค่อยตัดสินใจจะช้อน อีกไม้หนึ่งนะครับ แบ่งเงินลงทุนดีๆนะครับเพราะว่าเราไม่รู้สถานการณ์นะว่าเป็นยังไงบางทีมันใช้จังหวะไหนพุ่งเราก็ไม่รู้นะครับบางทีใช้จังหวะไหน นิ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับฉะนั้น ต้องเตรียมรับมือนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้า เอาแหละนะตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรอนะโปรเจกต์นะครับแล้วก็การ swap เหรียญนะครับไปมา ผมเชื่อว่า ไอการ swap เนี่ยนะครับตอนนี้ไอ ไอ้ DeFi เนี่ยของ Terra เนี่ยเสร็จแล้ว Terra Swap นะครับ แต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่มันทำเนี่ย นะครับ ก็อาจจะมีการเล่นแร่แปรธาตุหมายความว่า คือเราสามารถวาฬเนี่ยสามารถ swap เหรียญไปได้นะครับ ระหว่าง USTC กับ LUNA Classic นะครับ หรือว่าจะ swap เหรียญ LUNA Classic ไป LUNA ก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เมื่อมันไอ Terra Swap เสร็จเนี่ยครับ ก็อาจจะทำให้เดาทางของราคาเนี่ยยากขึ้น แต่ส่วนตัวผมเรื่องของการ swap เนี่ย น่าจะเป็นใจนะสำหรับ USTC นะครับ กับ LUNA Classic พอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลานะครับ ในการเล่นของวาฬจะเข้าลงมาเล่น USTC ในแต่ละรอบในแต่ละช่วงเนี่ย มันก็จะมีจังหวะเวลาและโอกาสที่แตกต่างกัน เอาแหละนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เรามีกลุ่ม LUNA ด้วยนะครับ Bitcoin ด้วย ทักมาได้ที่เพจ และเรามี1สปอนเซอร์ MC Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดต่างๆนะครับ คุณก็อย่า ฝาก MC Miner Service ขุดก็ได้เขามีเหมืองนะครับ หรือซื้อเครื่องขุดก็ได้ อยากขุดเหรียญไหนก็แจ้งเขาแล้วกัน เอาแหละข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ นะ เอาแหละนะครับ เราก็ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกัน อย่าลืมนะครับ ที่จะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะ LUNA และ Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
XT.com เป็นกระดานแลกเปลี่ยน มีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชัน 1 ตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot 500 กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ ETF การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป xt.com มีบริการแบบ P2P สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ xt.com สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่องง่ายดายภายใน1แอป